การแต่งหน้าของฉัน
ตั้งใจหรือรีบแต่งนะตาออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย
ฉัน อ่ะเขาเรียกว่าตาเหี่ยว
ตาเหี่ยว
ตาเหี่ยวนี่หางตามีเนี่ยไอ้เนี่ย
นี่จะเป็นเหี่ยวเป็นอีแรงพอ
เฮ้ย พูดจาทั้งเปรียบเทียบกระแทกแตกดัน
นี่เขาทาตาเหมือนเอ
เออะไรเอ็น
เอชยา
เอธงชัยไหมทอง
มึงอย่างนี้นะมึงรู้ไหม
เสด็จ
บอกเข้าไป ฉันชื่ออะไรบอกเข้าไป
ลุงจ่อย
จ่อยไหนเราไม่ใช่
ใครอ่ะ
หน้าหวานขนาดนี้สุเทพสีใส
เสด็จพี่กระหม่อมแค่จะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
เอ้าไม่เอา
เพราะว่าเสด็จพี่ต้องขึ้นของหน้าสืบต่อจากเสด็จพ่อ
ไม่เกี่ยว
จะไม่เกี่ยวได้ไงล่ะพี่ค่ะรับดาบไปเลย
เอ้า อย่าส่งดาบมันนะดาบมันแหลมฉันกลัว
บอกว่าให้รับดาบ
โอ๊ยไม่เอา
รับดาบไป
ไม่เอา
เอาไป
โอ๊ย
แล้วมากลัวเลยเหรอไม้เอาเนี่ย
อีเวนยัดไม่ได้เต็มปาก
แหมแค่นี้ไม่ได้เอาเนี่ย
โอ้ย มันมีกลิ่นอะ
ปากมัน
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
ไม่มอง
เสด็จพี่จะยอมซ้อมไหม
มึงอยู่ด้วยกันมึงยังรังเกียจกันเอง
จะไปซ้อมอะไรฉันไม่ซ้อมหรอก
จะยอมซ้อมไหม
ไม่เอาไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
ไปไปไม่ได้นะครับไม่ได้ไหมครับไม่ได้มามามามันไม่ได้มันได้ไงอะไรเงี้ยดูไม่ดีเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ย
แล้วจะปรำให้นำใจ
เฮ้ย
โอ้โหเซ็กซี่
เบลเบลเบลไว้สองร้อยหันมาต้องกูที
เฮ้ย ไอ้เบล
อะไร
ไอ้เบลอยากกูขอร้อง
เย็นที่มึง
ทำไม มึงเป็นอะไร
มึงดูที่เหมือนคนผูกคอตาย
แล้วมันเป็นตีสติงนั้น
ไอ้แฟนคลับบอกอยากเห็น
โอ้ นี่ถ้าเงินไม่บังนี่ช็อกกันหมดเลยเนี่ย
ถึงขั้นทะลักเลยเนาะ
โอ้ยหมานมึงใหญ่แต่ตัว
เย้ไปโอ้โหไอ้เบลรัดเจ็บมากเลย
อืม
อีบ้าบ้านี่มึงทำอะไรกูเนี่ย
มึงนึกไงมึงใส่จีติงวะ หมายแล้วใส่ไม่เป็นก็อย่าใส่
ทำไมอ่ะ
เอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้า มันก็เกี่ยวอะดิ
ก็ข้างหน้ามันปิดของกูไม่มิด กูก็เลยเอาข้างหลังมาฟันดึงมันขึ้น
อิทุเรศทุหลังประบาจัดการเลย
นี่ ใช้ชีวิตให้ยากเย็น
ไปเลยไป
ยอมซ้อมไหม
ไม่ยอมไง
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
เอ้า
แล้วจะปรำให้หนำใจ
อย่า
ลากเข้าป่าดึงขาไว้
ฉันเป็นพี่เธอนะเนี่ย
อีถั่วดำ
เดี๋ยว
เอาแล้ว
เดี๋ยวดิ
มาเลย
เจ้าของเพลงเจ้าข้าเอ๋ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เล่นงานเพลงคนของใจ
ยอมซ้อมไหม
เออมึงจะโวยวายทำไม อาศัยดูอยู่จะได้มีอารมณ์
มาเลยมาซ้อมเป็นเดี่ยวเป็นตัวเลยเสด็จพี่
ไปหนีแล้วเอา
ไปไหน